ใจเรามา ว่าอาจจะยังทนเลิกได้
เชิญผ้าไตรทั้งหลายทอดถวายน้อมจิตอุทิศแด่หลวงปู่
ผู้รับรับสั่ง
ว่า พระคุณเจ้าหลวงปู่จามมหาปุญโญ
5 ตุลาคม พุทธศักราช 2505
ได้สร้างเป็นที่พักสงฆ์ถวาย เพื่อจะได้อบรม
จำนวน5ไตร ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหารกาญจนาภิเษกกรุงเทพมหานคร พระเดชพระคุณพระราช
ความดี น้อมถวายสักการะบูชาโดยทั่วกันณบัดนี้ รับ ไทยให้มั่นคง ทางด้านซ้ายลงทางบันไดด้านซ้ายมือคือด้านทิศตะวันตกนะครับ
สวดพระคาถาแล้วเรียนเชิญศรัทธาญาติโยมทุกท่านนั่งลงนะครับ ด้วยความสงบนะครับ
วัดป่าตลาดอุดม ได้ช่วยกันดำเนิน
ข้างหลังด้วยครับข้างหลังด้วย
การบูชา
เฉลิมเมตตาบารมีในพิธีนี้ด้วยการเชิญดอกไม้จันทร์เกิดความสง่างามจากการเข้าระบบให้เกิดระเบียบ
สนับสนุนบุญญกิริยาชูชุบอุปถัมภ์บำรุงให้เราท่านทั้งหลาย ได้ประสบความสุขทุกประการ
ได้ช่วยแก้ทุกปัญหาให้สถาพร พระเดชพระคุณพระธรรมกิริยา อย่าตายอย่างมดดำมดแดง ถ้าจะตายก็ขอให้ตาย